นี่ คุ้นเคยไหมครับใครทันมั่งวุ้นแบบนี้วุ้นโบราณเม็ดแมงลักครับเวลาที่เราเห็นวุ้นแบบนี้เรานึกถึงวัยเด็กๆเนาะที่เราเคยกินวุ้นแบบนี้กันเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการทำวุ้นเม็ดแมงลักแบบนี้นะครับแล้วก็จะคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะว่าต้นทุนเท่าไหร่ขายเท่าไหร่นะครับไปดูพร้อมกันในคลิปนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดแมงลักที่พองน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมต้มวุ้นเลยครับ ผมจะใส่ผงวุ้นลงไปในน้ำก่อนนะครับ เราจะใส่ผงวุ้นนะครับลงในน้ำสะอาดแบบนี้นะครับแล้วก็พักไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับให้วุ้นเนี่ยดูดน้ำไปก่อนเราถึงนำไปตั้งไฟนะครับ ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวยกตั้งไฟเลยครับ ตอนนี้นะครับวุ้นละลายดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ เดี๋ยวคนให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปแบ่งเป็น3ส่วนครับ แล้วก็มาผสมกับน้ำหวานสีต่างๆครับตอนนี้ผมแยกเป็น3ส่วนนะครับเราก็จะมาผสมแยกกันเลยนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำเชื่อมกลิ่นมะลินะครับใส่เข้าไป แล้วผมก็ตามด้วยเม็ดแมงลักเลยนะครับ คนให้เข้ากันเลยครับ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะไปผสมสีอื่นต่อเลย ผสมน้ำเชื่อมน้ำแดงนะครับ แล้วก็ใส่เม็ดแมงลักลงไปเลย คนให้เข้ากันเลยครับ ผสมน้ำเขียวเฮลบูบอยนะครับ ตามด้วยเม็ดแมงลักนะครับ คนให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียมไปกรอกใส่ถ้วยกันนะครับ เราก็กรอกใส่ถ้วยเลยนะครับ ใส่ประมาณนี้เราต้องคอยคนด้วยนะครับเพื่อจะให้เม็ดแมงลักมันผสมเท่าๆกันนะ นี่นะครับเรา ใส่ถ้วยเสร็จแล้วเรามาไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับมันก็จะเซตตัวนะวุ้นก็จะเซตตัวแบบนี้ นะหลังจากนี้เราก็จะมาปิดฝานะครับอันนี้ถ้วยแบบนี้มีฝาให้ด้วยนะดูดีขึ้นมานะ หลังจากปิดฝาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปแช่เย็นนะครับพร้อมขายครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวุ้นโบราณเม็ดแมงลักของเรานะครับก็ ทำให้เราหวนถึง วัยเด็กนะที่เราเคยกินวุ้นแบบนี้กันเดี๋ยวผมจะคำนวณต้นทุนให้ดูว่าถ้าเราทำขายเป็นถ้วยแบบนี้เนี่ย ต้นทุนต่อถ้วยเท่าไหร่จะขายเท่าไหร่ดีครับ แม่เห็นวุ้นแบบนี้แล้วคิดถึงวัยเด็กกันเลยนะครับหลังจากที่ดูวิธีทำแล้วเรามาดูต้นทุนกันนิดนึงนะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำวุ้นเม็ดแมงลักมีไม่เยอะนะครับน้ำเราใช้ทั้งหมด3ลิตรนะครับเราก็จะมีน้ำตาลเม็ดแมงลักนะครับผงวุ้นแล้วก็ในส่วนของน้ำหวานสีต่างๆนะครับถ้วยที่เราใช้จะเป็นถ้วยน้ำจิ้มขนาด3ออนซ์แบบมีฝานะครับวัตถุดิบทุกตัวผมใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ในส่วนของถ้วยนี่ค่ายิวจะเป็น 100% นะครับเพราะเราใช้ได้ 100% เลยนะครับผมจะมีค่าเผื่ออื่นๆให้ 10% นะครับค่าเผื่ออื่นจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปสูตรนี้ทำได้ทั้งหมด50ถ้วยครับต้นทุนต่อถ้วยเนี่ยจะอยู่ที่ 2.85 บาทมาดูราคาขายนะสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 5.70 บาท เราขายง่ายๆเลยครับขาย5บาทจะได้กำไรถ้วยละ2.15 บาทนะครับนั่นหมายความว่าสำหรับสูตรนี้นะครับลงทุนไปเนี่ยเราจะได้กำไรประมาณ100กว่าบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นกำไรดีเลยล่ะก็สำหรับความหวานสามารถเพิ่มได้ตามความชอบเลยนะครับสามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะครับก็เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะครับแล้วก็เมนูที่ขายง่ายลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ